สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆค่ะ ของชาวราศีตุลค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนแห่งการงานโดดเด่นค่ะ ดังปังปุริเย่ค่ะ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ชาวตุลเดือนสิงหาคมค่ะ จะเป็นเดือนที่การงานมีชื่อเสียงค่ะ มีความสำเร็จค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะ หรือมีความโดดเด่นมากเลยนะคะ จะทำอะไรก็ตามจะดังเปี้ยงป้างนะคะ จะปังปุริเย่อย่างมากเลยนะคะ เดือนสิงหาคม งานจะปังมากค่ะ งานจะดีมากค่ะ มีชื่อเสียง การงานทำให้คุณโดดเด่นดังขึ้นมาได้เลยนะคะ งานที่ต้องได้ใช้ connection หรือว่าการดีลงาน การติดต่องาน การเจรจางานนะคะ งานที่ต้องได้ใช้ทักษะคำพูด การใช้เสียง การใช้วาทศิลป์ในการพูดนั้นนะคะ จะมีความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งพูดดี เจรจาดี ภาษาพาทีค่ะ น่าฟังแล้วนะคะ เงินทองโอกาสโชคลาภและผลประโยชน์มากมายจะหลั่งไหลเข้ามาตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ตัวคุณเองนะคะจะจัดการกับคนรอบๆข้างได้ค่อนข้างที่จะดีมากค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ ค่อนข้างที่จะวางแผนได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ จนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าคุณนั้นนะคะ เขาเห็นความสามารถของคุณค่ะ อยากจะผลักดันและเอ็นดูในความตั้งใจของคุณ อยากจะมอบโอกาสนะคะ อยากจะสนับสนุนผลักดันให้เกิดความเจริญนะคะ ในหน้าที่การงานค่ะ บางทีอาจจะได้รับโอกาสในการทำเงินสร้างรายรับรายได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ มักจะมีปัญหาปวดหัวค่ะ ทุกข์ใจอึดอัดใจ กับเรื่องของคู่ครองแล้วก็มีปัญหากับพวกขี้ฉาเหล่านี้ล่ะค่ะ จะสวนทางกันอยู่นิดนึงนะคะ ยิ่งงานของคุณดีค่ะ มีชื่อเสียง มีคนรู้จักมาก ปัญหาก็จะมากตามมาด้วยนะคะ โดยเฉพาะคู่ครองจะเกิดเรื่องหึงหวงตามมาด้วยนะคะ ดังนั้นอยากให้โฟกัสกับเรื่องของงานเป็นหลักๆค่ะ เพราะในส่วนนั้นค่อนข้างที่จะเด่นมาก และก็ค่อนข้างที่จะให้คุณให้ประโยชน์ต่อชาวตุลมากเลยนะคะ อย่าเพิ่งไปเอาสาระกับเรื่องของความรักมากมายค่ะ คู่ครองความรักๆใคร่ๆนะคะ ควรพักเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ถึงอย่างไรกันนะคะ เรื่องของงานเองก็พยายามอย่าไปใส่ใจกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ การพูดส่อเสียดนะคะ การพูดให้ร้ายหรือว่าพวกชอบนินทามากนะคะ พวกขี้อิจฉารอบๆตัวนั่นแหละค่ะ เยอะไปหมดเลยนะคะ เป็นธรรมดานะคะ พวกนี้นะคะ มือไม่พายจะเอาเท้าราน้ำแทนนะคะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ให้อีกฉายาหนึ่งค่ะ พวกชอบขี้ติค่ะ พวกชอบว่าแต่เรื่องของคนอื่นไม่เคยสนใจเรื่องของตัวเองเลยนะคะ ฟังแล้วก็เกิดความจิตตกค่ะ หดหู่ เกิดความกดดันในตัวเองค่ะ จะเป็นอย่างนั้นไปนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ วันที่ 1-8 ค่ะ การเงินจะยังโอเคอยู่นะคะ ยังปลอดภัยอยู่ค่ะ ใครที่อยากจะจบงานหรือว่าดีลงานอะไรไว้นะคะ อยากจะได้เงินต้องพยายามจบงานในช่วงจังหวะนี้ให้ได้นะคะ พอเข้าวันที่ 9 ถึง 15 นั้นนะคะ จะเริ่มมีงานเข้ามาแล้วค่ะ จะเริ่มได้มีการลงทุนทุ่มเทนะคะ ในการงานเป็นหลักๆค่ะ แต่ว่าการเงินต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะ การเงินตกเสียหายอยู่นะคะ แต่พอเข้าวันที่ 16 ถึง 20 ค่ะ ช่วงนี้การงานจะปังมากๆค่ะ จะเป็นช่วงที่งานนั้นจะมีชื่อเสียงมากค่ะ โชคลาภมีความสำเร็จนะคะจะมีมาเต็มเลยนะคะ และจะมีชื่อเสียงจากผลงานที่ตัวเองทำขึ้นมานั่นแหละค่ะ แต่การเงินยังคงต้องประคับประคองไปก่อนนะคะ วันที่ 20 จนถึงวันที่ 25 ค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังปากเสียงกับคนรอบๆข้างด้วยนะคะ พยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นมากมายนักนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะคนอื่นนะคะนำพาความเดือดร้อนเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยนะคะ พอขยับเข้าช่วงวันที่ 26 จนถึง 31 สิ้นเดือนเนี่ยนะคะช่วงนี้อารมณ์ความผันผวนต่างๆจะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ อารมณ์จะเย็นลงค่ะ การเงินการทองเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ ควบคุมได้แล้วนะคะ มีรายรับรายได้บางช่องทางที่รออยู่ค่ะ ยังไม่ไหลเข้ามาจะเข้ามาแล้วนะคะ ทำให้การเงินการทองเริ่มจะหมุนคล่องขึ้นแล้วนะคะ โดยรวมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องไปพูดเยอะเลยอะค่ะ ก็ป่วนกันมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง 8 จริงๆแล้วนะคะ มาตั้งแต่เดือนกรกฎาโน่นแล้วล่ะค่ะ พอเข้ามาวันที่ 9 ถึง 14 จะเริ่มมีความ รู้สึกว่าเป็นสงครามประสาทย่อมๆนะคะ สู้รบตบมือกันด้วยจิตวิทยานะคะ ตามองตาฟาดฟันกันด้วยสายตานั่นแหละค่ะพอเข้ามาวันที่ 15 จนถึง 21 นะคะ จะกลับมาไฟติ้งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สงครามเย็นๆชัดๆเลยอะค่ะ สงครามที่ยังยืดเยื้อไปจนถึงวันที่ 25 นั่นแหละค่ะ ถึงจะเริ่มเย็นลงนะคะ ต่างคนก็ต่างหมดแรงหมดพลังนะคะ ยังพักยกอยู่นะคะ ก็เหนื่อยไงล่ะคะ สู้กันมายาวนานซะจริงๆนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะส่วนการเงินนั้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ร้อนแรงไม่แพ้เรื่องอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ใส่ใจกันนิดนึงนะคะ ชาวตุลคะ ดวงคุณมีความรักดี การเงินเองก็ดีด้วยนะคะ เมื่อความรักแย่หัวใจแตกสลาย การเงินก็จะติดขัดเสียหายไปด้วยเช่นกันนะคะ เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังการเงินจะเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ค่ะ หรือจะเสียเปรียบนะคะ ตกเป็นรองในการต่อรองเจรจาทางธุรกิจด้วยนะคะ รวมไปถึงการถูกหลอกถูกโกงค่ะ และถูกหยิบยืมเงินด้วยนะคะ พวกนี้จะทำให้คุณนะคะเสียหายหรือว่าทุกข์อกทุกข์ใจขึ้นมาได้นะคะแต่หลายๆคนก็ถามว่างานดีนะคะ โชคก็มี แต่ทำไมเงินไม่มีล่ะคะ แยกให้ออกก็แล้วกันค่ะ ในส่วนของเงินเข้ามามีอยู่แล้วค่ะ แต่เงินที่คุณมีในกระเป๋าค่ะ ในส่วนที่เป็นเงินเก็บนะคะ จะเสียหายไม่เกี่ยวกันนะคะ แยกให้ออกเป็นส่วนๆไปนะคะ เงินไหลเข้ามานะคะ มีอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ เงินที่อยู่ในกระเป๋านะคะ ปกป้องให้ดีนะคะ ปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองให้ดีก็แล้วกันค่ะ ชาวตุลต้องระมัดระวังความเสียรู้เสียท่านะคะ เสียเปรียบค่ะ ถูกหลอกถูกโกงในการลงทุนอะไรก็ตามค่ะ หากคุณคิดว่าระมัดระวังดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่หากเกิดขึ้นมานะคะ จะไปตามจะไปจัดการปัญหานะคะ จะเสียเวลาเสียโอกาสนะคะ ในการทำมาหากินนะคะ ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ ชาวตุลบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ เป็นว่าเล่นอยู่นะคะ อีกอย่างนะคะ พวกคำพูด การคอมเมนต์นะคะ ในสื่อโซเชียลก็ตามค่ะ ให้ระมัดระวังคำพูดกับคอมเมนต์ด้วยนะคะ หรืออะไรก็ตามค่ะ จะเสียเงินนะคะ จากการถูกหยิบยืมนะคะ หรือมีคนพยายามจะเอาเงินไปแบบง่ายๆอยู่นะคะ ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันค่ะ อย่าได้เกิดขึ้นนะคะ เตือนไว้ก่อนเลยค่ะ จะปวดหัว จะทุกข์อกทุกข์ใจอยู่ในเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะ บางทีใจจืดใจดำบ้างนะคะ เห็นแก่ตัวบ้างนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราก็ขาดได้นะคะ คำพูดนี้ยังใช้ได้ในยุคสมัยนี้อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าการช่วยเหลือคนอื่นไม่ดีหรอกนะคะ ดีค่ะ แต่ก็ต้องพอดีพอประมาณค่ะ ไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ให้คิดถึงเวลาที่คุณไม่มี เวลาที่คุณลำบากค่ะ ไปยืมใครก็ไม่ได้นะคะ นั่นล่ะค่ะ มันคือสัจธรรมของชีวิตมนุษย์นะคะ ไม่มีใครไม่รักตัวเองหรอกค่ะ บ้าไปแล้วนะคะ และถ้าหลีกเลี่ยงได้นะคะ ไม่มีเรื่องถูกหลอกถูกโกงเข้ามาค่ะการเงินถึงอาจจะตึงมืออยู่บ้างค่ะ ซึ่งต่อเนื่องมาจากเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ แต่ยังพอที่จะหมุนไปได้อยู่นะคะ ประคับประคองไปรอดอยู่ค่ะ ยังคงมีสำรองก๊อก2ก๊อก3อยู่ค่ะ มีเวลาในยามฉุกเฉิน ยามลำบากอยู่นะคะ ทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองดีกว่าค่ะ อย่าไปร่วมหุ้นลงทุน หรือว่าแบกรับภาระแบกรับธุรกิจของคนอื่นเลยค่ะ ถึงจะบอกว่าดีๆแค่ไหนนะคะ ยังไงนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ควรเชื่อไม่ควรเสี่ยงเลยนะคะ การลงทุนในระยะยาวๆระมัดระวังให้มากๆค่ะ หรือหากคิดจะทำจริงๆนะคะ ให้ร่วมหุ้นลงทุนกับคนในบ้านในครอบครัว กับเหล่าญาติๆนี้จะดีมากกว่าค่ะ หากเป็นคนภายนอกนะคะ หรือเป็นคนที่เขามาตีสนิทเพื่อหวังผลประโยชน์ให้ระมัดระวังเอาไว้เลยนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ส่วนด้านความรักนะคะมาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ส่วนประเด็นความรักนะคะ คู่ครองอย่างที่ได้บอกไปแล้วค่ะ ค่อนข้างจะจุกจิกนะคะ และทุกข์ใจในเรื่องของคู่ครองอยู่พอสมควรนะคะ โดยเฉพาะคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วค่ะ เป็นคู่เป็นครอบครัวกันแล้วค่ะ จะมีอยู่3ประเด็นด้วยกันหลักๆนะคะ โอกาสจะเกิดขึ้นมากเลยนะคะ 1 ค่ะ คู่ครองนะคะจะเจ็บป่วยหรือไม่สบายอยู่นะคะ 2 ค่ะ อาจจะมีปัญหาปากเสียงนะคะ ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆลิ้นกับฟันค่ะ ยาวไปจนถึงต่างคนต่างอยู่นะคะ ปัจจัยหลักๆก็มีอยู่เรื่องของการหึงหวงค่ะ ความรักเกิดการนอกใจนั่นละค่ะ 3 นะคะ จะได้ห่างไกลจากคู่นะคะ หรือมีความห่างเหินในความสัมพันธ์เกิดขึ้นค่ะ เช่นอาจจะต้องแยกจากกันอยู่เพราะเรื่องของงานนะคะ หน้าที่การงานต้องอยู่คนละที่กันนะคะ หรืออยู่ด้วยกันนั้นละค่ะ แต่เหมือนกับไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะต่างคนก็ต่างทำงาน เวลาไม่มีให้แก่กันและกันนะคะ ไม่ค่อยจะมีหรอกนะคะส่วนคนโสดนั้นนะคะ ระมัดระวังจะตกหลุมพรางค่ะ ของพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยนะคะ ดวงคู่ยังไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะ ยังไงก็พระราหูก็คือพระราหูวันยังค่ำละค่ะ อยู่ไหนก็ป่วนที่นั่นละค่ะ ให้รอสักประมาณกลางปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ถึงจะเริ่มดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ต่อให้เข้ามาจริงๆนะคะ จะเข้ามาปวดหัวมากกว่าค่ะ เข้ามาป่วนซะมากกว่านะคะหรือไม่ก็เข้ามาพร้อมกับปัญหาอะไรบางอย่างด้วยค่ะ แนะนำให้โฟกัสที่เรื่องของงานเป็นหลักๆจะเป็นการดีมากกว่านะคะ มาที่ด้านสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพไม่มีอะไรเป็นห่วงมากนักหรอกนะคะ อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างพวกความเครียดกับเรื่องของความปวดหัวกับคนรอบๆข้างค่ะ ก็มีอาการพวกผดผื่นหรือว่าภูมิแพ้ทางผิวหนังอยู่ด้วยนะคะ พวกนี้จะยังคงมีอยู่นะคะเป็นไม่มากหรอกนะคะ แต่ก็ไม่หายขาดสักทีนะคะ พอสร้างความรำคาญใจอยู่นะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรหรอกนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวตุลคะ การงานโดดเด่นนะคะ มีชื่อเสียงอยู่นะคะ การเงินมีไหลเข้ามาตลอดนะคะ แต่ก็ต้องมีเหตุจ่ายออกไปนั่นแหละค่ะ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรอกนะคะ ความรักไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ไม่มีเวลาจะได้คุยกันหรอกค่ะ งานยุ่งวุ่นวายกับงานของใครของมันอยู่นะคะช่วงนี้ก็ขอแนะนำนะคะ อยู่นิ่งๆนะคะ ให้เน้นเรื่องของงานเป็นหลักๆดีกว่าค่ะ งานดีเงินดีนะคะ ความรักก็จะดีตามมาด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้การงานมีความสำเร็จเจริญเติบโตค่ะ ขยับขยายมีกำไรนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักจะดีมากกว่าค่ะ การเงินขอให้ไหลเข้ามาเทมานะคะ คู่ครองพักไว้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นของชาวราศีตุลค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ค่ะ ออกไปข้างนอกก็ต้องปิดแมสด้วยนะคะ เป็นห่วงอยู่นะคะแล้วก็ยังมีฝีดาษลิงด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ โรคติดต่อเยอะจังเลยค่ะ จะไปไหนมาไหนก็ระวังด้วยนะคะ เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือด้วยนะคะ กลับถึงบ้านก็อาบน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ มาเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ